สวัสดีครับ สมองไม่หยุดโต เริ่มต้นไม่ใช่เรื่องยาก ใครๆก็เริ่มได้ แต่สิ่งที่ตัดสินว่าใครจะโตหรือติดที่เดิม อยู่ที่สิ่งที่ทำหลังจากเริ่ม ทุกคนชอบบอกว่า เดี๋ยวพร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่ม แต่รู้ไหม กว่าคุณจะพร้อม คนอื่นเขาเริ่มไปไกลแล้ว ความจริงโหดร้ายคือ คนส่วนใหญ่เลิกกลางทาง เพราะเหนื่อยง่าย ใจร้อน หรือรอโชคช่วย ในขณะที่คนสำเร็จ โฟกัสสม่ำเสมอและเล่นเกมยาว วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะห้าสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คนสำเร็จแซงหน้าคนคุณไปไกล ทั้งที่ตอนแรกเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเลยสักนิด ที่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณยังไม่ไปไหน แต่คนอื่นเขาโตไม่หยุด ฟังให้จบ แล้วคุณอาจจะปรับปรุงตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่ หนึ่ง ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอคือสิ่งเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันคือตัวเร่ง ที่ทำให้คนสำเร็จสามารถแซงคนทั่วไปได้ ลองจินตนาการภาพง่ายๆ คนสองคนเริ่มต้นพร้อมกัน วันแรกเขาทั้งคู่มีไฟ มีแรงบันดาลใจเต็มร้อย แต่ต่างกันที่คนหนึ่งทำต่อทุกวัน ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะร้อน หรือจะเหนื่อยแค่ไหน เขายังเลือกลงมือ ส่วนอีกคนทำบ้างหยุดบ้าง บางวันเหนื่อยก็พัก บางวันไม่มีกำลังใจก็ปล่อยผ่าน ตอนแรกอาจดูไม่ต่างกัน แต่เมื่อผ่านไปหนึ่งเดือน คนที่สม่ำเสมอเริ่มเห็นพัฒนาการเล็กๆ ผ่านไปหกเดือนเขามีทักษะและความรู้ที่แข็งแรงกว่าเดิม ผ่านไปหนึ่งปีเขาอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นมากกว่าคนอีกกลุ่มจนแทบเทียบไม่ติด ทั้งที่เริ่มพร้อมกันแต่ผลลัพธ์กลับห่างไกลราวกับอยู่กันคนละโลก ความสม่ำเสมอจึงไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่คือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆอย่างไม่หยุด การอ่านหนังสือวันละสิบหน้าอาจดูไม่ต่างจากศูนย์ในวันนี้ แต่ถ้าทำต่อเนื่องหนึ่งปี คุณจะอ่านหนังสือได้ สามพันหกร้อยห้าสิบ หน้า เท่ากับอ่านหนังสือทั้งเล่มหลายสิบเล่ม หรือถ้าเริ่มออมเพียงวันละห้าสิบบาท ดูเหมือนไม่มีค่า แต่ผ่านไปสิบปี คุณจะมีเงินหลักแสนพร้อมเงินปันผล กำไร ดอกเบี้ยทบต้น ที่ช่วยสร้างความมั่งคั่งต่อไป สิ่งเล็กๆที่คุณทำทุกวันคือพลังเงียบ ที่กำลังสะสมให้คุณก้าวไปไกลกว่าที่คิด คนทั่วไปมักเริ่มด้วยไฟแรง แต่หมดแรงกลางทางเพราะพวกเขารอ แรงบันดาลใจก่อนถึงจะทำ แต่คนสำเร็จกลับต่างออกไป พวกเขาไม่รอแรงบันดาลใจ แต่สร้างระบบให้ตัวเองเดินต่อได้ โดยไม่ต้องพึ่งอารมณ์ พวกเขารู้ว่าความสม่ำเสมอคือ สะพานเชื่อมระหว่างความธรรมดากับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครวิ่งมาราธอนครั้งแรกแล้วชนะ แต่เพราะการวิ่งทุกวันทำให้ขาของพวกเขาแข็งแรงพอ ที่จะวิ่งถึงเส้นชัยที่คนอื่นยอมแพ้ไปก่อน ถ้าคุณย้อนมองชีวิตตัวเอง ลองถามว่ามีกี่ครั้งที่คุณเริ่มทำอะไร แล้วหยุดไปกลางทางเพราะเหนื่อยหรือเบื่อ กี่ครั้งที่คุณบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม จนผ่านไปหลายปีแต่ยังยืนอยู่ที่เดิม ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ คุณจะต้องเห็นภาพเดิมซ้ำๆ คือความฝันที่ไม่ขยับและชีวิตที่ไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าคุณเลือกเริ่มทำเล็กๆ และทำซ้ำทุกวัน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ความสม่ำเสมอจึงคือสิ่งที่ทำให้คนสำเร็จแซงคนทั่วไป ไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่งกว่าตั้งแต่ต้น แต่เพราะพวกเขาไม่หยุด พวกเขาไม่ยอมให้วันว่างๆผ่านไป โดยไม่ทำอะไรบางอย่างที่จะพาตัวเองเข้าใกล้เป้าหมาย และนั่นแหละคือสิ่งที่คุณก็ทำได้ เริ่มวันนี้เลยด้วยก้าวเล็กๆ ที่ทำซ้ำพรุ่งนี้ มันอาจดูไม่ต่างในวันนี้ แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโต จนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต วันที่คุณลองกลับมามอง คุณจะพบว่าความต่างเล็กๆนี้เอง ที่ทำให้คุณแซงทุกคนที่เคยเริ่มพร้อมกับคุณ คุณอยากเป็นคนที่ยืนมองคนอื่นแซงไป หรืออยากเป็นคนที่สม่ำเสมอจนแซงคนอื่น ความจริงง่ายๆ คือมันไม่สาย ทุกการลงมือเล็กๆ ที่เริ่มวันนี้ จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางใหม่ของชีวิตคุณในวันหน้า และวันหนึ่งคุณจะภูมิใจ ที่คุณเลือกไม่หยุด แต่เลือกสม่ำเสมอจนเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้จริงๆ สอง โฟกัสที่สิ่งสำคัญ หลายคนสงสัยว่าทำไม บางคนถึงก้าวหน้าไปไกล จนเหมือนแซงเราทั้งที่เริ่มต้นพร้อมกัน คำตอบไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่า รวยกว่า หรือมีโอกาสมากกว่า แต่เพราะเขาโฟกัสที่สิ่งสำคัญ ขณะที่เรามักเสียเวลาไปกับสิ่งเล็กๆ ที่ไม่สร้างคุณค่าจริงๆในชีวิต คนทั่วไปใช้วันทั้งวันไปกับการตอบข้อความที่ไม่จำเป็น เลื่อนโซเชียลโดยไม่รู้ตัว แก้ปัญหาจุกจิกที่ไม่ได้พาเขา เข้าใกล้เป้าหมายแม้แต่นิดเดียว จนวันวันหนึ่งหมดไปโดยแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่คนสำเร็จกลับเลือกหยุดและถามตัวเองเสมอว่า วันนี้ฉันควรทำอะไรที่จะพาฉัน ไปใกล้เป้าหมายมากที่สุด แล้วเขาก็ลงมือกับสิ่งนั้นก่อน ลองนึกภาพสองคนที่เริ่มทำธุรกิจพร้อมกัน คนแรกยุ่งตลอดเวลา คุยกับทุกคน แก้ปัญหาทุกเรื่อง ตอบอีเมลทั้งวันจนเหนื่อย แต่สุดท้ายรายได้ก็ไม่เติบโต เพราะเขาไม่เคยมีเวลาไปคิด เรื่องการสร้างระบบหรือหาลูกค้าใหม่ ส่วนอีกคน เขาเลือกจะไม่ทำทุกอย่าง แต่ทำสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาลงแรงกับการหาทีมที่เก่งมาช่วย วางระบบที่ทำงานแทนเขาได้ และโฟกัสที่การหาลูกค้าใหญ่รายแรก ผ่านไปหนึ่งปี คนแรกยังคงยุ่งอยู่ที่เดิม แต่คนที่สองมีธุรกิจที่ขยายตัวได้เอง และรายได้ที่มั่นคงกว่า นี่คือพลังของการโฟกัส โฟกัสคือการตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออก เพื่อเก็บพลังไว้กับสิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต และสิ่งที่น่ากลัวคือ ไม่โฟกัสก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ทำงาน คุณอาจทำงานหนักกว่าคนที่โฟกัสด้วยซ้ำ แต่เป็นงานที่ไม่ได้พาคุณไปไหน คล้ายกับการวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง เหนื่อยแต่ไม่ขยับไปข้างหน้า ในทางตรงข้าม คนที่โฟกัสเหมือนคนที่วิ่งบนถนนจริง ทุกก้าวที่ก้าวไปคือการเข้าใกล้เส้นชัยทีละน้อย เริ่มแรกผลต่างอาจแทบไม่เห็นชัด คนทั่วไปอาจหัวเราะว่าการเลือกทำบางอย่างแล้วทิ้งบางอย่างมันเสี่ยงไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือน หกเดือน หนึ่งปี ความต่างเริ่มปรากฏ คนที่โฟกัสจะเห็นเส้นทางที่คมชัดขึ้น เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้น และที่สำคัญพวกเขามีพลังเหลือพอ ที่จะลงลึกและสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูง ในขณะที่คนทั่วไปที่ทำทุกอย่างกระจัดกระจาย กลับไม่มีอะไรที่โดดเด่นพอให้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง แต่คุณต้องเลือกทำสิ่งที่ใช่ต่างหาก ลองคิดว่าในวันนี้มีเพียงสิ่งเดียวที่คุณลงมือทำได้ และมันจะเปลี่ยนอนาคตคุณได้ คุณจะเลือกทำสิ่งนั้นไหม เพราะถ้าเลือก มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต คนสำเร็จไม่ได้ทำเยอะกว่าคนทั่วไป แต่พวกเขาทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนผลลัพธ์สะสมเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือความจริงที่หลายคนไม่กล้าสู้หน้า ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะการทำทุกอย่าง แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่สำคัญซ้ำๆทุกวัน วันนี้คุณอาจจะยังเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่พาไปไหน แต่ข่าวดีก็คือ มันไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยน ทุกการเริ่มต้นเล็กๆวันนี้ จะกลายเป็นพลังสะสมที่ผลักให้คุณไปไกลกว่าที่คิด ลองถามตัวเอง ถ้าคุณเหลือเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายในชีวิต คุณจะเลือกใช้เวลากับสิ่งไหนจริงๆ สิ่งเล็กน้อยที่ไม่เปลี่ยนอะไร หรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมาย คำตอบนั้นแหละคือสิ่งที่คุณควรโฟกัสตั้งแต่วันนี้ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่กล้าโฟกัสในสิ่งสำคัญเท่านั้น ที่จะไม่เพียงแค่สำเร็จ แต่ยังแซงทุกคนที่มัว แต่เสียเวลาไปกับสิ่งเล็กน้อยระหว่างทาง คุณอาจเริ่มช้า คุณอาจเคยพลาด แต่คุณยังมีวันนี้ และวันนี้คือโอกาสใหม่ที่จะเลือกโฟกัส กับสิ่งที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ เริ่มต้นก้าวเล็กๆวันนี้ แล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมา และพบว่าการเลือกโฟกัสคือ เหตุผลเดียวที่ทำให้คุณแซงไปไกลกว่าที่คุณเคยฝันไว้ สาม การปรับตัวเร็ว หลายครั้งความต่างระหว่าง คนที่วิ่งอยู่กับที่ กับคนที่แซงออกไปข้างหน้า ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเริ่มก่อน หรือใครมีต้นทุนมากกว่า แต่อยู่ที่ใครปรับตัวได้เร็วกว่า โลกทุกวันนี้เปลี่ยนตลอดเวลา เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแทบทุกวัน งานหลายอย่างที่เคยมั่นคง กำลังถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ ถ้าเรายังยึดติดกับวิธีเดิมๆ เราจะเหมือนคนที่ยืนอยู่บนถนนสายเก่า มองดูคนอื่นวิ่งผ่านไปต่อหน้าต่อตา แต่ถ้าเรากล้าที่จะปรับตัวเร็ว เราจะเหมือนคนที่กระโดด ขึ้นรถไฟขบวนใหม่ ที่พาเราไปไกลกว่าที่เคยเดินด้วยสองขา การปรับตัวเร็วไม่ได้หมายถึง การเปลี่ยนทุกสิ่งทุกวัน แต่คือการยอมรับว่าโลกเปลี่ยน และถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ยังตอบโจทย์วันนี้อยู่หรือเปล่า คนทั่วไปมักเลือกความคุ้นเคย แม้มันไม่ work แล้วก็ยังฝืนทำต่อ เพราะกลัวความเสี่ยง แต่คนสำเร็จเลือกที่จะลองสิ่งใหม่ ปรับมุมมอง และยอมเสียเวลานิดหน่อย เพื่อเรียนรู้สิ่งที่ทำให้พรุ่งนี้ดีกว่าเดิม ลองนึกภาพพนักงานสองคน ที่ทำงานในองค์กรเดียวกัน คนแรกเก่งมากในระบบเก่า เขาทำได้เร็ว ทำได้ชำนาญ แต่พอองค์กรเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ เขากลับต่อต้าน บอกว่าวิธีเก่าดีกว่า ผลสุดท้ายคือเขาถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะไม่ยอมปรับตัว ขณะที่อีกคนอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในตอนแรก แต่เขาเปิดใจเรียนรู้เครื่องมือใหม่ ฝึกใช้มันทุกวัน จากที่เริ่มช้า กลายเป็นคนที่ทำงานได้เร็วกว่าคนเดิม และในที่สุดได้เลื่อนตำแหน่งก่อน ทั้งที่เริ่มจากจุดที่ด้อยกว่า นี่แหละคือพลังของการปรับตัวเร็ว ช่วงเริ่มต้น การปรับตัวอาจดูเหมือนเป็นการเสียเปรียบ ต้องเหนื่อยเพิ่ม ต้องกลับไปเป็นเด็กใหม่อีกครั้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือน หกเดือน หนึ่งปี ความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มชัด คนที่ปรับตัวช้าอาจยังติดอยู่ กับงานเดิมที่ถูกลดคุณค่าไปแล้ว แต่คนที่ปรับตัวเร็วกลับได้ใช้โอกาสใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น ได้เป็นคนแรกๆที่เข้าไปอยู่ในตลาดที่กำลังเติบโต ได้รับความไว้วางใจจากองค์กรหรือสังคม เพราะเขากล้าที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนก่อนใคร สิ่งที่น่าคิดคือ ในโลกที่เปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน การปรับตัวเร็วไม่ใช่แค่ข้อได้เปรียบ แต่คือความจำเป็น คุณอาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในตอนนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วที่สุด คุณจะกลายเป็นคนที่ไปไกลที่สุดในอนาคต คนที่ประสบความสำเร็จ ทุกวันนี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีวันล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกไหว เปลี่ยนวิธีเดินเมื่อรู้ว่าทางนี้ตัน และพร้อมจะหมุนพวงมาลัยทันทีที่เห็นโอกาส ลองถามตัวเองว่า ถ้าคุณยังทำเหมือนเมื่อวาน แล้วพรุ่งนี้โลกเปลี่ยน คุณจะอยู่ตรงไหน ถ้าสิ่งที่คุณยึดไว้ไม่พาคุณไปข้างหน้า คุณกล้าพอไหมที่จะปล่อยมัน แล้วลองเส้นทางใหม่ คนสำเร็จไม่ได้ชนะเพราะไม่เคยกลัว แต่เพราะเขากลัวเหมือนกัน แต่ไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดการก้าวต่อ ทุกการเปลี่ยนเล็กๆที่ทำวันนี้ เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ ลงมือกับเทคโนโลยีที่ไม่ถนัด หรือเปิดใจรับไอเดียที่ต่างจากความเชื่อเดิม อาจเป็นก้าวที่ทำให้ในอีกหนึ่งปี คุณอยู่ไกลกว่าที่คิด และนี่คือข่าวดีที่อยากบอก มันไม่สายเกินไปที่จะปรับตัว ทุกคนเคยยึดติด เคยกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่ทุกครั้งที่คุณเลือก จะเปลี่ยนเร็วกว่าความกลัว คุณกำลังสร้างอนาคตใหม่ให้ตัวเอง เริ่มต้นเล็กๆวันนี้ แล้วคุณจะเห็นว่าการปรับตัวเร็วคือ สิ่งที่ทำให้คุณไม่เพียงแค่ก้าวทันโลก แต่แซงไปไกลกว่าที่คุณเคยฝันไว้ สี่ ลงทุนกับตัวเอง คนจำนวนมากใช้ทั้งชีวิตลงทุน ไปกับสิ่งนอกกาย ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อเสื้อผ้าสวยๆ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามีคุณค่า แต่ลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนกับตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว บ้านอาจเสื่อม รถอาจพัง เทรนด์แฟชั่นก็เปลี่ยนไป แต่ความรู้ ทักษะ และความแข็งแรงของร่างกาย กับจิตใจจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต การลงทุนกับตัวเองจึงเป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้คุณแซงคนทั่วไปได้จริง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะคุณยกระดับตัวเอง จนมีคุณค่าเพิ่มขึ้นทุกวัน ในช่วงเริ่มต้น การลงทุนกับตัวเองอาจดูเล็กน้อย จนแทบไม่มีใครเห็นผล เช่น อ่านหนังสือวันละสิบหน้า ฝึกพูดภาษาอังกฤษครั้งละห้านาที ออกกำลังกายวันละสิบห้านาที คนรอบตัวอาจหัวเราะเยาะว่า มันจะไปเปลี่ยนอะไรได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือน คุณเริ่มพูดประโยคยาวๆได้อย่างมั่นใจ ผ่านไปหกเดือน ร่างกายคุณแข็งแรงขึ้น จนไม่ป่วยง่ายเหมือนเดิม ผ่านไปหนึ่งปี คุณมีความรู้ใหม่ๆ จนกลายเป็นคนที่ทำงานได้ดี กว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมานานหลายปี นี่แหละคือพลังของการลงทุน กับตัวเองที่สะสมทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นความแตกต่างใหญ่ที่ใครตามไม่ทัน ตรงกันข้าม คนทั่วไปส่วนมากลงทุนไป กับความสบายระยะสั้น ใช้เวลาไปกับซีรีส์ทั้งคืนแทนที่จะอ่านอะไรใหม่ๆ ใช้เงินซื้อของที่อยากได้ทันที แทนที่จะซื้อคอร์สเรียนหรือหนังสือ พวกเขาคิดว่าชีวิตยังอีกยาวไกล ไว้พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พอถึงวันจริงกลับไม่ได้เริ่มสักที ผลลัพธ์คือผ่านไปห้าปี สิบปี เขายังอยู่ที่เดิม ทำงานแบบเดิม มีรายได้พอๆเดิม แต่คนที่เลือกลงทุนกับตัวเอง ตั้งแต่วันนี้กลับพัฒนาไปอีกขั้นจนห่างกันไกล ลองจินตนาการดูว่า มีคนสองคนเริ่มจากจุดเดียวกัน คนหนึ่งหลังเลิกงานกลับบ้านแล้วนั่งดูทีวีทุกวัน อีกคนเลือกแบ่งเวลาหนึ่งชั่วโมง ไปเรียนออนไลน์เกี่ยวกับสิ่งที่สนใจ ปีแรกผลต่างยังไม่ชัดเจน แต่พอครบสามปี คนแรกยังคงทำงานตำแหน่งเดิม ส่วนอีกคนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานใหม่ มีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่า และที่สำคัญคือมีตัวเลือกในชีวิตมากกว่า นี่คือภาพที่ชัดเจนว่าใครเลือกลงทุนกับตัวเอง ใครเลือกอยู่นิ่งๆ คนสำเร็จรู้ดีว่าทรัพย์สิน ที่แท้จริงไม่ใช่เงินที่เก็บในธนาคาร แต่คือตัวเขาเอง พวกเขาใช้เงินไปกับการเรียนรู้ ใช้เวลาไปกับการฝึกฝน ใช้พลังไปกับการสร้างสุขภาพ และเครือข่ายที่มีคุณค่า เพราะเขารู้ว่าถึงแม้จะเสียเงินไป แต่สิ่งที่ได้กลับมาจะทบต้นทบดอก มากกว่าเงินก้อนใดๆในอนาคต พวกเขาไม่กลัวที่จะเริ่มเล็กๆ เพราะเข้าใจว่าเวลาเป็นเครื่องเร่งพลังของการลงทุน ยิ่งเริ่มเร็ว ผลยิ่งทวีคูณ และนี่คือสิ่งที่คุณต้องจำไว้ชัดเจน มันไม่สายเกินไปที่จะเริ่มลงทุนกับตัวเอง วันนี้คุณอาจยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย วันนี้คุณอาจยังไม่รู้จักการลงทุน วันนี้คุณอาจยังอ่อนแอทั้งกายและใจ แต่ทุกนาทีที่คุณเลือกลงมือ มันจะกลายเป็นสะพานเชื่อม จากจุดที่คุณยืนอยู่ ไปสู่ชีวิตที่คุณอยากมี เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน แล้วปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องขยายผล เพราะทุกการเริ่มต้นเล็กๆวันนี้ อาจกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตคุณในวันหน้า คำถามคือ คุณจะรอให้เวลาผ่านไปอีก ห้าปีแล้วมานั่งเสียดายว่า รู้งี้น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น หรือคุณจะเลือกลงมือวันนี้ เพื่ออีกห้าปีข้างหน้า คุณจะได้ยิ้มอย่างภาคภูมิใจว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันเริ่มลงทุนกับตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้คุณแซงคนทั่วไปได้ ไม่ใช่เพราะคุณโชคดี แต่เพราะคุณไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เลยแม้แต่วันเดียว ห้า เล่นเกมยาว คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนเล่นเกมสั้น พวกเขามองหาผลลัพธ์เร็วๆ อยากเห็นความสำเร็จทันตา ในเวลาไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือน พอไม่ได้ดั่งใจก็หมดแรง ท้อถอย และเปลี่ยนเส้นทางบ่อยๆ สุดท้ายวนอยู่ที่จุดเดิม โดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่ทำให้คนสำเร็จแซงออกไปได้คือ การเล่นเกมยาว พวกเขาเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่การวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร แต่คือการวิ่งมาราธอน ที่ไม่ใช่แค่ใครออกตัวเร็วที่สุด แต่คือใครที่รักษาจังหวะ ก้าวได้ ต่อเนื่องที่สุดจนถึงเส้นชัย ในช่วงแรกของเกมยาว ผลลัพธ์มักไม่ชัดเจน คุณอาจเริ่มเก็บเงินวันละ ห้าสิบ บาท มันดูเล็กน้อยจนแทบไม่มีความหมาย คุณอาจเริ่มอ่านหนังสือวันละสิบหน้า คนรอบข้างอาจมองว่า มันไม่ได้เปลี่ยนอะไร หรือคุณอาจเริ่มต้นออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที แต่ร่างกายก็ยังดูไม่ต่างจากเดิม แต่เมื่อเวลาผ่านไป หก เดือน คุณเริ่มเห็นกองเงินออมเล็กๆ ที่ทำให้คุณมั่นใจว่าคุณจัดการชีวิตได้ เริ่มมีความรู้ใหม่ๆ ที่ทำให้คุณพูดคุยได้อย่างมีน้ำหนักขึ้น และเริ่มรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นกว่าที่เคยเป็น ผ่านไปสองปี คนที่ไม่ยอมเล่นเกมยาว ยังคงใช้เงินตามใจ อยากได้อะไรก็ซื้อ พอเจอวิกฤตทางการเงินก็ล้มทั้งยืน ยังอยู่กับความรู้เก่าๆเดิมๆที่ไม่ทันโลก และยังเหนื่อยง่ายกับงานเล็กๆน้อยๆ เพราะไม่เคยดูแลสุขภาพ ในขณะที่คุณซึ่งเริ่มลงทุนกับสิ่งเล็กๆทุกวัน กลับกลายเป็นคนที่มีเงินเก็บก้อนใหญ่ จนเริ่มลงทุนต่อยอดได้ มีความรู้ที่กลายเป็นข้อได้เปรียบในการทำงาน และมีร่างกายที่พร้อมรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เมื่อถึง ห้า ปี ผลต่างนั้นชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธได้ คนที่วิ่งเกมสั้นจะยังคงถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงยังไม่ไปไหนสักที ขณะที่คุณที่เล่นเกมยาวเริ่มมีอิสระทางการเงิน ได้รับโอกาสในงานที่ใหญ่กว่าเดิม และมีคุณภาพชีวิตที่มั่นคงกว่า นี่ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่า หรือโชคดีกว่า แต่เพราะคุณอดทน ที่จะสะสมชัยชนะเล็กๆอย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นพลังมหาศาล ที่ผลักคุณออกไปไกลกว่าคนทั่วไป เกมยาวไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรอคอยผลลัพธ์โดยไม่เห็นอะไรเลย แต่หมายความว่าคุณเชื่อมั่น ในพลังของเวลาและความสม่ำเสมอ คุณรู้ว่าการหว่านเมล็ดวันนี้ อาจยังไม่ออกผลในวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าคุณรดน้ำและดูแลทุกวัน วันหนึ่งมันจะเติบโต เป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาและผลผลิตมหาศาล ต่างจากคนที่มัวแต่หาผลลัพธ์เร็ว จนสุดท้ายไม่ได้ปลูกอะไรจริงจังเลย สิ่งที่ทำให้คนสำเร็จแซงไม่ใช่ เพราะเขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทันที แต่เพราะเขาเชื่อ และยอมรับว่าความสำเร็จต้องใช้เวลา เขาไม่สนใจเสียงคนรอบข้าง ที่บอกว่ามันช้าเกินไป เขาเลือกโฟกัสกับการสร้างนิสัยเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน และนั่นคือ สิ่งที่ผลักเขาไปไกลกว่าคนทั่วไป ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ